ลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีกันบ้างครับแม้ว่าตอนนี้ภาครัฐจะค่อนข้างผ่อนคลายนะฮะเกี่ยวกับมาตรการต่างๆในช่วงโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แต่ว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางจากต่างประเทศและมาตกค้างอยู่บ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีจำนวนหลายท่านด้วยกัน
เออ ค่ะ เออ
ก็ยังกลับบ้านไม่ได้เพราะสายการบินก็ยังไม่เปิดใช่ไหม
ใช
พอกลั่บไม่ได้ปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรฮะ
อา
รวมกลุ่มกันเป็นศิลปินฮะวาดภาพซะเลยฮะอ่ะจะเป็นวาดภาพอะไรนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
นี่เลยฮะคือศิลปะจากทางมะพร้าวครับที่เนี่ย
เออสวยอยู่นะเออ
พิงตรงกำแพงแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ฮะเป็นฝีมือของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับที่อาศัยอยู่บนเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่วยกันวาดขึ้นมาครับก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด
โอ้โฮ
สิบเก้า แพร่ระบาดนะครับก็ทำให้เดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
จนตอนนี้ครับกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเกาะพะงันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องหยุดชื่นชมความสวยงามแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่ไว้เป็นที่บันทึกนะครับ โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับก็ไปเรียนรู้การวาดภาพงานศิลปะครับจากคุณอนงคำจีนครับหรือว่าคุณเจี๊ยบซึ่งเป็นเจ้าของตลาดอาร์ตติดเกาะหรือว่าอาร์ตติดเกาะมาร์เก็ตนะฮะและยังเป็นเจ้าของสยามฮิลลิ่งเซ็นเตอร์บ้านเช่าบริเวณริมถนนสายบ้านใต้บ้านท้องศาลาครับซึ่งก็บอกแบบนี้ครับว่าวิกฤตไวรัสโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับมาเช่าบ้านพักหลายคนด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้เพราะไม่มีเที่ยวบินกลับประเทศตนก็เห็นว่าเอ๊ะเกาะพะงันเนี่ยมีวัตถุดิบในการผลิตภาพวาดโดยไม่ต้องไปหาซื้อนั่นก็คือต้นมะพร้าวทางมะพร้าวแบบนี้ครับ
เออ เออสวยอะ
ก็เลยเกิดความคิดครับเอาทางมะพร้าวนี่แหละมารังสรรค์เป็นงานศิลปะแบบนี้โอ้นี่อะไรฮะจิตรกรตัวน้อยฮะน้องเอ๋ยฮะ
เออตัวจิ๋วตัวน้อยก็มากันหมดเลยเออ
อันนี้ก็ไม่ได้กลับเหมือนกันโอ้โหกลายเป็นนี่เลยฮะจิตรกรในพื้นที่สุราษฎร์ธานีไปเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอเดียเก๋ๆดีๆแบบนี้ครับจากทางมะพร้าวเนี่ยที่ไม่มีประโยชน์รอวันย่อยสลายครับเมื่อถูกนำมาทำเป็นผลงานศิลปะครับก็สร้างคุณค่าและมีประโยชน์มากมายนะครับ
อืม
หลังจากมีนักท่องเที่ยวครับได้เห็นการวาดภาพทางมะพร้าวก็รู้สึกสนใจและขอว่าโอ้ยูเนี่ยสอนไอเดี๋ยวได้ไหมเออไอก็อยากวาดเหมือนกันนะครับพอมีคนชักชวนเยอะๆก็มารวมกลุ่มกันแบบนี้นะครับก็มาวาดกันแล้วก็พอวาดเสร็จปุ๊บก็มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลด้วยนะ
อา เออสวยนะ
หลายคนเห็นปุ๊บโอ้นี่ไอก็ว่างเหมือนกันขอมาวาดได้ไหมก็มาเดินทางมากันเยอะเลยฮะแล้วพอวาดเสร็จปุ๊บครับก็เอาผลงานนะฮะไปวางเรียงรายนะบริเวณริมถนนปากทางเข้าที่พักบ้านก็ให้กลายเป็นตลาดอาร์ตติดเกาะและพร้อมจะส่งเสริมให้เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะอืม
อาชักชวนกันมาเลย เออมันสวยเนาะแล้วแต่ละคนเนี่ยฝีมือ โอ้โฮ ไม่ใช่เล่นเลยนะ
ครับ
เออ แล้วที่สำคัญคลายเครียดไง ช่วงนี้อยู่ต่างบ้านต่างเมือง
ครับ
ชาวต่างชาติอาจจะเครียดไงเออ
ขนาดเราวาดบนกระดาษยังไม่สวยเท่านี้เลยอันนี้วาดบนทางมะพร้าวเนี่ย
เออ แล้วมันสวย พอมันดูหลาย ๆ อันแล้วมันก็กลายเป็นว่าจุดเช็กอินได้จริง ๆ อะ เออสวยจริง
ครับ
ๆ ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ